วันนี้ปอจะมาแนะนำ ห้า ร้านเด็ดในพิษณุโลก คัดมาแล้วว่าถ้าไปพิษณุโลกต้องไปกิน ร้านแรกประเดิมด้วยแซ่บสุดติ่ง ร้านนี้บอกเลยว่าไปพิษณุโลกทีไรต้องไปกินทุกครั้ง และเป็น สาม เมนูนี้เท่านั้น แล้วร้านที่ สอง เขาจะไม่มีชื่อนะทุกคน เขาขายอยู่ที่หน้าธนาคารกรุงเทพ บอกเลยว่าสักครั้งหนึ่งต้องมากินข้าวเกรียบปากหม้อกับสาคูแป้งคือนุ่มละลายในปากแล้วบวกกับไส้ถั่วที่มันๆ
แป้ง
โอ้โห แล้วราดด้วยกะทิสดนะ ทุกคนคือมันอร่อยมากสักครั้งในชีวิตต้องมากิน อันนี้ก็เป็นอีกร้านที่เป็นร้านประจำไม่มีชื่อร้านเขาจะขายอยู่ที่หน้าบ้านตลาดใต้นะทุกคน
จำ ที่
ยังอร่อยเหมือนเดิมแล้วก็เปรี้ยวกำลังดี มันเข้ากันอ่ะ กินกับพริก ไส้อั่วคือเลิศสุดเพราะเครื่องเทศเขามันจะแน่นๆหอมๆอ่ะ
ร้านนี้สารภาพเลยว่าเพิ่งมากินเป็นครั้งชื่อว่าร้านแป้งหมักเขาจะมีข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงซาลาเปาหน้าต่างๆแล้วก็มีขนมจีบก็เลยจัดตัว
แรก แดง จีบ
signature ของเขามาเป็นซาลาเปาทอดไข่เค็มแปลกดีนะทุกคนแต่ว่ามันอร่อย
มา มัน
อันเนี้ยขาดไม่ได้นะ
ข้าวที่สั่งมาจะเป็นข้าวหน้ารวมมีหมูกรอบและมีหมูแดงหมูแดงกับเป็ดเขาคือดีมากคันคือน้ำราดอร่อยมากราดได้แบบฉ่ำๆเดี๋ยวรอบหน้าคิดว่าจะต้องไปจัดขนมจีบแล้วร้านสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้เลยยายจ๋าลอดช่องสิงคโปร์เจ้าดังในพิษณุโลกลอดช่องสิงคโปร์ที่กินแล้วไม่เลี่ยนแล้วก็เป็นความหวานที่อร่อยกำลังดีถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ
เป็ด สำ แหละ เป็น